กุดังเก็บศพ สมัยเด็กผมเป็นอารามบอยอยู่ที่วัดแถวมีนบุรีนี่เองเรื่องความแก่นแก้วซุกซนคงไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้ผมเป็นปู่คนแล้ววันนี้ก็มีโอกาสก็เลยอยากจะนำเรื่องเล่าขนหัวลุกมาเล่าสู่กันฟังครับ วัดนี้แปลกอยู่อย่างที่มีสามชื่อไม่ใช่ชื่อวัดนะครับแต่พระท่านเรียกกันเองว่าวัดเหนือวัดกลางและก็วัดใต้คือแบ่งเป็นสามตอนค่อนข้างจะห่างกันก็เลยเรียกกันตามสะดวกฟังเผินๆแล้วคล้ายกับมีสามวัดไปเลย ที่วัดแห่งนี้ค่อนข้างเปลี่ยวไม่มีบ้านผู้คนสักหลังมีแต่ท้องนาเวิ้งว้างไกลลิบๆแถมก็ยังติดป่าช้าอีกต่างหากมีเมรุเผาศพแบบโบราณที่เรียกว่าเมรุปูนใกล้ๆกันนี้ก็มีตึกเก่าแก่บานประตูเหล็กขึ้นสนิม มีต้นไทรหลายต้นขึ้นล่มครึ้มแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมตึกหลังนั้นให้ดูเยือกเย็นน่าหวังเวงใจแม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆก็ตามยิ่งเวลามีสายลมพัดซามันก็จะเกิดเสียงพิลึกพิลั่นอย่างบอกไม่ถูกบางทีก็ฟังเหมือนกับเสียงคนหัวเราะเกรี้ยวกราดแต่บางทีก็ฟังคล้ายกับใครกลุ่มหนึ่งกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นหรือไม่ก็ถอดถอนใจด้วยความทุกข์โศกเต็มประดา ไอ้ตึกที่ผมพูดถึงนี้ก็คือโกดังเก็บศพบางคนเรียกโกดังมั่งโรงทึมมั่งแต่ของจริงๆก็คือสถานที่เก็บศพสารพัดชนิดทุกเพศทุกวัย สมัยนั้นบอกได้คำเดียวว่าน่ากลัวมากๆครับวันดีคืนดีเจ้าอาวาสไม่อยู่ก็จะมีพระหนุ่มๆดอดเอากุญแจไปเปิดกุดังเก็บศพเปิดโลงศพดูกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าดูตรงไหน พวกเด็กวัดสามสี่คนก็ตามหลังพระเข้าไปดูด้วย ผมเองยอมรับว่าตั้งหลักอยู่ห่างๆเพื่อนชวนเข้าไปก็ส่ายหน้าดิกๆอ้างว่าไม่สนุกแต่ความจริงก็กลัวผีนั่นแหละครับ ขนาดอยู่ห่างๆก็ยังได้กลิ่นเหม็นโชยมาตามลมเสียงฝาโลงลั่นเอียดอาร์ตตอนช่วยกันเปิดกลิ่นเหม็นยิ่งรุนแรงมากขึ้นขนาดอยู่ในที่โล่งๆยังต้องอุดจมูกไม่รู้ว่าสภาพศพขึ้นอืดในโลงมันน่าทัศนาตรงไหน มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นตะวันใกล้ลับขอบฟ้าเป็นช่วงโผล่เพลผมเงยหน้าขึ้นมองต้นไทรเหนือกุดังโดยไม่ตั้งใจ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งเฮือกตกใจแทบสิ้นสติ ร่างดำๆนับสิบเกาะอยู่ตามกิ่งไทรจ้องลงมาตาถลึง สัมผัสได้ถึงความขัดเคืองที่ถูกรบกวนล่วงเกินในยามที่พวกเขากำลังนอนพักอย่างสงบสุขเป็นครั้งสุดท้าย พอเห็นแบบนั้นผมถึงกับวูบลมจะจับเอาให้ได้ลิ้นแข็งคันปากจนพูดอะไรไม่ออกก่อนที่สายลมจากทุ่งนาจะพัดซ่ามาอย่างเยือกเย็นจนทำให้ตัวที่ชุ่มเหงื่อของผมเย็นวาบ พอได้สติอีกทีภาพน่ากลัวเหล่านั้นก็ได้หายไปหมดแล้ว หลายคืนถัดมาก็ได้ข่าวว่ามีการท้าทายว่าใครจะกล้าเข้าไปในกุดังเก็บศพเพียงคนเดียวซึ่งก็มีนมกระป๋องตาเรือใบกับบุหรี่เกล็ดทองเป็นสิ่งเดิมพันแต่ของสองอย่างนั้นจะวางในโลงศพใครกล้าเข้าไปหยิบนมกับบุหรี่มาถือว่าชนะและจะได้รางวัลนั้นไป จำได้ว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพี่หนุ่ยรับคำท้าในทันที หลวงพี่รูปนี้มีนิสัยแปลกๆชอบเล่นเครื่องรางของขลังสวมประคำพวงใหญ่ชอบวางตัวเหนือผู้อื่นทั้งๆที่เพิ่งบวชพรรษาแรกพอกลับจากพายเรือบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จก็เก็บตัวเงียบในกุฏิท่องบทคาถาอาคมงึมงำแทบทั้งวัน พระรูปอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จึงหาวิธีลองของเหมือนจะท้าพิสูจน์หรือแกล้งกันในทีว่าจะมีอาคมแก่กล้าจริงหรือเปล่า พอฟ้ามืดไปไม่นานก็ได้เวลาเปิดกุดังและเปิดโลง คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดท้องฟ้ามีเมฆหนาทึบไม่เห็นดวงดาวเลยแม้แต่ดวงเดียว เด็กวัดก็แห่ตามกันไปด้วยท่ามกลางบรรยากาศเยือกเย็นและน่าวังเวงใจ สายลมพัดโชยวู่หวิวเสียงแมลงกลางคืนละหม่อมเสียงแซ่พอเราเดินผ่านก็เงียบกริบครั้นคล้อยหลังก็ดังขึ้นมาอีก หลวงพี่หนุ่ยถือเทียนเดินนำหน้าไม่ช้าก็เปิดประตูเหล็กดังบาดหูแล้วหายเงียบเข้าไปในนั้น พระรูปอื่นๆกับเด็กวัดจับกลุ่มกันรออยู่อย่างเงียบๆไม่มีใครหัวเราะต่อกระซิกกันเลย แต่แล้วจู่ๆเสียงเอะอะโวยวายก็ดังออกมาจากกุดังเก็บศพเล่นเอาพวกเราสะดุ้งเฮือกไปตามๆกัน หลวงพี่หนุ่ยเพ่นอ้าวจีวรปลิวออกมาหน้าตาตื่นตกใจสุดขีดปรากฏให้เห็นแสงไฟฉายและในมือก็ไม่มีทั้งเทียนบุหรี่หรือแม้แต่นมกระป๋องวิ่งเตลิดขึ้นกุฏิเงียบกริบพอออกพรรษาก็รีบหาฤกษ์สึกในทันที แม้ว่าจะไม่ยอมปริปากบอกใครว่าพบเห็นอะไรในกุดังเก็บศพแต่พวกเราก็พอเดาได้ว่าหลวงพี่หนุ่ยนั้นเจอประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุกขนาดไหน จนแล้วจนรอดไม่นานหลังจากนั้นหลวงพี่ชัยหนึ่งในผู้สังเกตการอยู่ภายนอกกับพวกเราในคืนนั้นก็ตามสืบจนได้รู้ว่าหลวงพี่หนุ่ยซึ่งในตอนนี้ก็คือทิดหนุ่ยแกนั้นถูกผีหลอกเข้าเต็มๆแกว่าครั้งแรกก็ใจกล้าแต่พอก้าวเท้าเข้าไปในกุดังเก็บศพใจกลับแป้วแต่ครั้นจะกลับออกไปมือเปล่าก็จะกระไรอยู่ ทิดหนุ่ยบอกว่าแกล้วงมือเข้าไปในโลงที่ถูกแง้มเอาไว้พอเป็นพิธีพอฝาโลงเผยออกมาเท่านั้นแหละกลิ่นเน่าของศพก็พุ่งมาปะทะจมูกจนแกสำลัก แกก็คิดว่ารีบทำรีบจบแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นพอทิดหนุ่ยล้วงมือลงไปแล้วคว้านหากล่องนมกับซองบุหรี่ จู่ๆมือของศพเจ้าของโลงก็ได้คว้ามับเข้าที่ข้อมือแกบีบแน่นไม่ยอมปล่อยก่อนจะส่งเสียงหัวเราะอย่างโหยหวนราวกับรู้ว่าแกมีของก็เลยอยากลองวิชาเพียงเท่านั้น หลวงพี่หนุ่ยหรือทิดหนุ่ยสะบัดมืออย่างแรงก่อนจะแหกปากร้องลั่นวิ่งจีวรปลิวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ พวกพระหนุ่มกับเด็กวัดคนอื่นๆก็พากันหัวเราะขบขันกับประสบการณ์การถูกผีหลอกของทิดหนุ่ย แต่ผมนั้นไม่เอาด้วยก็เลยเดินเลี่ยงออกมาจากวงสนทนาซึ่งผมนั้นไม่กลัวผีครับใจเขาใจเราไม่เอาด้วยดีกว่าเรื่องราวก็มีประมาณนี้พอสังเขปไว้มีโอกาสหน้าจะกลับมาเล่าให้ฟังกันใหม่ หญิงท้องแก่บนเนินเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณนี้ครับเป็นเรื่องที่คุณนี้ได้ฟังมาจากพ่อของแฟนอีกทีหนึ่งคุณพ่อท่านเล่าว่าสมัยนั้นอยู่ต่างจังหวัดเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีสวนมีไร่เยอะป่าข้าวโพดก็เยอะแล้วก็จะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งไม่ใช่ภูเขาลูกใหญ่โตอะไรนักมีถนนลัดเลาะผ่านเข้าไปได้ชาวบ้านจะเรียกกันว่าเนินเขาซะมากกว่า เส้นทางโค้งตามเนินเขาตรงนี้ชาวบ้านจะต้องใช้เดินทางเข้าไปในตลาดและออกถนนใหญ่กันเป็นประจำมีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านที่หาหน่อไม้ทำไร่ทำสวนก็มายืนดูกันเนื่องจากมีชาย สองถึงสาม คนลงมาจากกระบะคันหนึ่งและได้นำศพผู้หญิงท้องแก่มาเพื่อจะเอามาฝังเอาไว้บนยอดเขานั้นแต่ชาวบ้านก็ไม่รู้อะไรยังไงก็ได้แต่งงว่าทำไมถึงต้องมาฝังตรงนี้ชาวบ้านก็แอบดูจนพอฝังเสร็จรถคันนั้นก็ได้ขับออกไป และชาวบ้านที่เห็นก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเลยได้แต่เงียบๆกันไว้ไม่บอกใคร เวลาผ่านไปไม่นานวิญญาณเฮี้ยนของผู้หญิงท้องแก่คนนี้ก็ออกมาหลอกหลอนชาวบ้านในบริเวณเขาลูกนั้นใครผ่านไปผ่านมาก็จะโดนกันหมดเห็นเดินมาตัดหน้ารถบ้างมาโบกรถบ้างอยู่บนเนินเขาเป็นเงาคนท้องยืนอยู่บ้าง ชาวบ้านที่ต้องไปตลาดก็มักจะเลี่ยงเส้นทางนี้ยอมอ้อมไปอีกทางหนึ่งที่ไกลกว่าจนไม่มีใครอยากจะผ่านเนินเขานั้น จนนานวันเข้าเรื่องมันก็เก็บไม่อยู่แล้วก็ได้แพร่กระจายไปในหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเป็นวงกว้าง จนมีอยู่วันหนึ่งพ่อได้เจอกับตัวนี้ถึงกับขนลุกพ่อทำงานกลับไม่ตรงเวลาบางครั้งก็เปลี่ยนเวรกับเพื่อนกลับเที่ยงคืนก็มีและวันที่เกิดเรื่องก็เป็นวันที่เปลี่ยนเวรกลับเที่ยงคืนตอนนั้นพ่อยังไม่เคยได้ยินเรื่องผีที่เนินเขามาก่อนและพ่อก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้ว คืนนั้นเลิกงานก็ขับรถกระบะมาเรื่อยๆตามทางเนินเขา ปกติก็จะใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะไม่ต้องอ้อมไปทางถนนใหญ่ ระหว่างนั้นสายตาก็ไปสะดุดกับผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องลายดอกยืนอยู่ข้างทางเธอเอามือกุมท้องคล้ายคนเจ็บท้องจะคลอดซึ่งพอพ่อเห็นพ่อก็สงสารและไม่ได้กลัวว่าจะเป็นโจรหรืออะไรทางนั้นเพราะว่าเธอดูเหมือนคนปกติทุกประการแล้วพ่อก็ได้จอดรถรับ ด้วยความที่มืดและอันตรายพ่อก็เลยบอกให้ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นขึ้นรถมาเร็วๆและได้บอกว่าเดี๋ยวจะรีบพาไปโรงพยาบาลใกล้จะคลอดแล้วใช่ไหม แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็ได้เปิดประตูรถด้านหลังขึ้นมานั่ง และในจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมาพ่อก็จำได้ว่ารถก็ยุบยวบลงตามน้ำหนักคนก็เลยเฉยๆไม่ได้คิดอะไร แล้วพ่อก็ได้ออกรถเพื่อที่จะไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่รับมาประมาณยี่สิบกิโลเมตรได้ ระหว่างทางก็ได้ถามผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยตามภาษาเจ็บมากไหมทนก่อนนะแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังเงียบ แล้วพ่อก็ยังพูดอีกอันตรายนะมายืนโบกรถข้างทางในตอนดึกๆเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเป็นโจรมาหลอกเอา ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงเงียบอยู่ได้แต่หันมองออกไปทางนอกกระจกรถ ตอนนั้นพ่อก็นึกในใจว่าเธอคงจะเจ็บท้องก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะพูดหรือตอบโต้อะไร ด้วยความที่พ่อนั้นกลับดึกและอายุก็มากแล้วก็เลยกะจะขับไปที่ป้อมตำรวจใกล้ๆเพราะเขาคงน่าจะช่วยได้ดีกว่าก็เลยขับไป พอพ่อขับไปถึงป้อมตำรวจพ่อก็ยังหันไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเดี๋ยวให้ตำรวจเขาไปส่งนะมันน่าจะถึงเร็วกว่าลุงขับไป แล้วพ่อก็ลงจากรถและไปเคาะกระจกเรียกคนที่อยู่ในป้อม สักพักคนที่อยู่ในป้อมก็ออกมาเดาว่าน่าจะเป็นมูลนิธิอาสากู้ภัย เขาถามพ่อว่ามีอะไรครับลุงพ่อก็เลยบอกว่ามีคนท้องแก่เจ็บท้องใกล้จะคลอดช่วยพานำไปส่งโรงพยาบาลให้ทีลุงขับเร็วไม่ไหวมันดึกมากแล้ว ซึ่งทางอาสาก็ตอบมาว่าได้ครับได้ครับไหนครับคนท้องอยู่ไหน ซึ่งพ่อก็ชี้ไปที่รถบอกว่านอนเจ็บท้องอยู่ที่เบาะหลังน่ะ อาสาคนนั้นก็เดินไปที่รถพ่อพอเปิดประตูรถออกมาก็งงและได้หันไปถามกับพ่อว่าไหนลุงไม่เห็นมีใครเลย ซึ่งพ่อก็ตกใจว่าหายไปไหน เพิ่งลงมาเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่ในรถอยู่เลยตอนบอกอาสาให้ไปดูก็ยังเห็นอยู่ พ่อสงสัยก็เลยบอกให้อาสาลองเอาไฟฉายส่องดูว่าจะลงเดินไปที่ไหนแล้วหรือเปล่า แล้วอาสาก็ได้เรียกให้เพื่อนๆในทีมเอาไฟส่องค้นหาตามถนนข้างทาง จนมีอาสาคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่าหยุดหาเถอะและหันไปถามพ่อว่าลุงรับผู้หญิงคนนี้มาจากเนินเขาลูกน้อยๆนั่นใช่ไหม ใช่ตรงเนินเขานั่นแหละพ่อว่า เธอใส่ชุดลายดอกใช่ไหมอาสาคนนั้นก็ถามอีกพ่อหนุ่มรู้ได้ยังไงพ่อสงสัย ไม่ต้องไปหาหรอกลุงคงจะโดนอีกแล้วล่ะคราวนี้เฮี้ยนจริงๆคนอื่นแค่โดนตัดหน้ารถนี่ลุงถึงขั้นรับขึ้นรถมาเลยหรอ แล้วอาสาคนนั้นก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พ่อฟังแล้วเสียว่าไปทั้งตัวถึงกับหน้ามืดเหมือนคนจะเป็นลมอาสาต้องมาช่วยกันประคองและขับรถมาส่งพ่อที่บ้านพวกเขาขับมาส่งโดยมาพร้อมกับรถกู้ภัยอาสาอีกคันหนึ่ง แต่ขากลับต้องเลี่ยงไปทางถนนใหญ่เพราะว่ากลัวกันหมด พ่อก็ขอบใจอาสาที่ช่วยขับรถมาส่งถึงบ้าน แล้วอาสาคนนั้นก็ลงจากรถพ่อกล่าวล่ำลาและเดินไปขึ้นรถกู้ภัยอาสาอีกคันหนึ่งกลับ แต่พอพ่อมองตามรถกู้ภัยที่วิ่งออกไป สิ่งที่เห็นก็คือผู้หญิงท้องแก่คนเดิมนั่งก้มหน้าห้อยขาอยู่ที่กระบะท้าย หลังจากนั้นพวกอาสาบนรถนั้นจะเป็นยังไงพ่อก็ยังไม่รู้แต่หลังจากเรื่องที่ได้เจอในคืนนั้นพ่อก็เล่าให้ชาวบ้านฟังต่อๆกันไปจนทุกคนต่างกลัวกันชนิดที่ว่าตะวันตกดินเมื่อไหร่ก็บ้านใครบ้านมันกันเลยทีเดียว ผีผลักตกเหว ทางขึ้นเขาแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเองเมื่อหลายปีมาแล้วครับสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้จะประมาณว่าผีทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่จะใช่หรือไม่นั้นตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดและผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ตอนที่เกิดเรื่องนั้นผมจะไปเที่ยวบ้านญาติของแฟนอยู่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนแรกก็กะว่าจะเดินทางไปช่วงบ่ายๆสักบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้แต่ว่าก็ดันติดธุระหลายเรื่องจนการเดินทางไม่เป็นตามแผน สุดท้ายก็ได้ออกจากบ้านในตัวเมืองเชียงใหม่ตอนเกือบทุ่มหนึ่ง เราเดินทางกันไปทั้งครอบครัวสี่คนมีผมแฟนแล้วก็ลูกผมอีกสองคนรถที่เอาไปก็เป็นรถวีโก้สี่ประตูรถก็เป็นรถใหม่ครับตอนนั้นเพิ่งซื้อได้ปีกว่าๆเอง ผมก็ขับไปตามเส้นทางเรื่อยๆคือผมนั้นเคยขับรถไปที่แม่ฮ่องสอนอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเรื่องโค้งเรื่องถนนหนทางผมก็ค่อนข้างที่จะชำนาญทางอยู่พอสมควร จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ไปอำเภอแม่เสรียงปกติจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถ้าไม่แวะระหว่างทางจนนานเกินไป คืนนั้นผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรขับรถไม่เร็วครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โดยประมาณก็ขับไปเรื่อยๆแต่พวกเรานั้นเสียเวลากันไปเยอะเพราะมัวแต่แวะโน่นแวะนี่อยู่ตลอดทาง ผมขับรถมาจนเกือบถึงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกประมาณสิบกิโลเมตรก็จะถึงบ้านญาติแฟนตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วบนถนนในตอนนั้นก็ไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยอีกทั้งถนนช่วงนั้นยังเป็นดอยที่สองข้างทางนั้นเป็นเหวลึก ผมขับรถขึ้นเนินไปพอลงเนินผมก็ชะลอความเร็วลง แต่แล้วจู่ๆรถก็ได้พุ่งไปข้างหน้าเหมือนผมนั้นเหยียบคันเร่งจนมิดพร้อมกันนั้นพวงมาลัยก็ได้หักเองจนทำให้รถพุ่งไปทางด้านซ้ายซึ่งมันทำให้รถนั้นกำลังจะตกเหว ผมตกใจมากเพราะรถไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนผมรีบหักพวงมาลัยคืนก่อนที่รถนั้นจะตกลงไป แล้วก็เหมือนจะได้ผลเพราะรถนั้นเบี่ยงไปทางขวาด้วยความเร็วแต่ว่ารถมันจะไปตกเหวทางด้านขวาแทนนะสิครับผมก็เลยหักกลับมาอีกรอบพร้อมกับเหยียบเบรกเพื่อให้รถหยุดคราวนี้ได้ผล รถเริ่มชะลอมันสายไปสายมาจนมาจอดอยู่ที่กลางถนนแฟนผมนี่ร้องลั่นด้วยความตกใจ พอรถจอดสนิทผมก็ได้เดินลงไปดูรถกับแฟน บรรยากาศตรงนั้นมันเงียบมากไม่มีเสียงรถหรืออะไรเลยแถมอากาศก็เย็นเยือกแปลกๆอาจจะเป็นเพราะถนนเส้นนี้เป็นป่าทึบต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นเรียงรายเต็มไปหมดผมเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยเรียกแฟนให้กลับขึ้นรถแล้วก็ขับต่อไปบ้านญาติในทันที พอไปถึงบ้านญาติแฟนที่แม่เสรียงแฟนผมก็เล่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาให้กับญาติฟังแต่กลายเป็นว่าโดนญาติว่าให้ว่าทำไมมากันดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้มันอันตรายถนนแถวนั้นมีคนตายโหงนับไม่ถ้วนแล้วคนที่ขับผ่านทางบางทีก็เห็นผีเดินอยู่ริมถนนสภาพเลือดไหลท่วมตัวหัวขาดแขนขาขาดก็เคยมีคนเห็นมาแล้ว คิดแล้วก็ใจหายวูบครับถ้าเกิดผมไม่มีสติและประคองรถไม่อยู่จริงๆไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เช้าวันต่อมาก็เลยพากันไปทำบุญถวายสังฆทานกันที่วัด หลังจากรอดตายจากรถตกเหวมาได้ผมก็เชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าผีมีอยู่จริงและผมก็เลือกที่จะไม่ขับรถทางไกลในช่วงกลางคืนไปพักใหญ่ๆเลยครับเพราะพระท่านว่าวิญญาณผีตายโหงพวกนี้มักจะเฮี้ยนและออกมาหลอกหลอนผู้คนที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะในตอนกลางคืนและเวลาผมเจอข่าวพวกรถเบรกแตกคนหลับในหรืออะไรประมาณนี้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในตอนกลางคืนบางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเกิดจากผีตายโหงที่มันมาหาตัวตายตัวแทนกันแน่
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาท คนต่อไป